ถ้าบอกว่าผมมาซ้อมกับทีมไทยลีกจริง ๆ แล้วโดนเตะล้มตั้งแต่ 10 นาทีแรกอะเพื่อนๆจะเชื่อไหม วันนี้ผมมาอยู่กับทีมอยุธยา FC นะ ทีมไทยลีกที่ขึ้นชื่อเรื่องความอบอุ่น และก็สปิริตในทีมที่สุดยอดมากๆ เริ่มวันในห้องแต่งตัวเจอกับนักเตะทั้งคนไทยและต่างชาติที่เป็นกันเองแบบสุดๆ เหมือนผมเนี่ยอยู่ในทีมนี้อยู่แล้วจริงๆอ่ะก่อนออกไปซ้อมเนี่ยเขาก็มีการเล่นมินิเกมกันด้วย แล้วมาลองนวดแบบนักกีฬาบอกเลยว่าโอ้โหผมไม่ชอบเลย เพราะว่ามันเจ็บมากๆ และก่อนลงสนามจริงนะมีการประชุมทีมสั้นๆ ตอนซ้อมแท็กติกเนี่ยโอ้โหผมเกือบยิงเข้าด้วย แต่คือซ้อมจริงจังมากนะ คือทุกคนเล่นเหมือนแข่งขันจริงเลย อันนี้แหละชีวิตนักบอลจริง ๆ ซ้อมหนักซ้อมจริง แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ของมืออาชีพอย่างแท้จริง มาถึงแล้วหมูเห่าเฮ้ยมันเหมือนแบบเป็นสนามอบจป่ะ
ใช่ครับ
และเขาซ้อมกันที่นี่เหรอ
ใช่ครับ
ดูบรรยากาศดีมากเลยอะ เตะบอลดูเจดีโอ้โห ทีมระดับไทยลีกแล้วนะมาต่อที่ทีมระดับไทยลีกแล้ว โอ้ต้องขอบคุณ โค้ชกัตแล้วก็พี่ๆ ที่สโมสรที่แบบให้การสนับสนุนให้พวกเราได้มาเปิดโลกเปิดบรรยากาศให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดู การซ้อมของอยุธยา ยูไนเต็ด
เฮ้ย
ห้อง
เออ
ยินดีครับยินดีครับวันนี้มาซ้อมครับสวัสดีครับ เชิญนั่งนู่นเลยพี่
จัดไปครับ
ปาล์มปาล์ม
ตรงไหนครับ โอเค
เจเจตรงนี้เลย
ได้ครับสบายดีนะ จากสมุทรปราการนี่ใครจำกันได้ PS5 เดี๋ยวให้ อันนี้บรรยากาศห้องแต่งตัวแบบ สุดยอดนะ
ยอด
เหมือนอยู่ต่างประเทศเลย อันนี้ feel นี้เลย สวัสดีครับ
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 Hello, how are you? Gino.
สวัสดีครับ
จีโน่ครับ
ยาซิสสวัสดีครับ
Can shake hand?
เย้
ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับครับ
ข้ามขาครับสุดยอดครับ
How long you play in Thailand? First time?
Yeah.
Oh.
4 months.
The first club in Thailand?
Yeah.
Wow. How's about it?
People 11 years in Seoul, Seoul FC.
How different about in Korea and Thailand?
Very different. Very different.
Really?
Korea.
In Korea too fast, right?
Yeah. And Korea every day competition. These people all days family. Yeah.
Yeah, feel family.
Yeah.
กระจายกระจายสุดยอดครับตอนนี้ต้องมาฝากเนื้อฝากตัวไว้หน่อยครับวันนี้ขอมาดู skill เลยนะ
สุดยอดอยู่แล้วไม่ต้องดูแล้ว
วันนี้ก็มาเป็นอย่างนี้ทุกวันในการซ้อม
ใช่
โอ้บรรยากาศดีนะ
ก็ดีครับเป็นแบบพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยใช่
Ah, estão treinando? Goja, goja, goja.
โอเค Push up, push up, warm up, push up, warm up. โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค good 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 good.
โอ้โหโดนวิดพื้นไปแล้วเมื่อกี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ Yeah, how are you?
I'm good. You?
Good. Good. Nice to meet you. สวัสดีครับ
ตามบอกเลย
นั่งนี่อ่ะ
ได้พี่ เฮ้ย พี่เอานี่ไหม
ได้ครับเอาแบบปกติเลย
เอาแบบนักกีฬา
เออ
ใครนักกีฬามาแก้ผ้ากันเรา
เป็นนักกีฬาแก้เลยพี่
จริงเหรอ แล้วเราก็ท่านี้มีหวั่นไหวไหมหรือไง
จริงพี่บอกไปดิ มีแซวกันบ้าง
อย่าเก่งอย่าเก่ง
นิ้วก้อยนิ้วก้อยอย่ามาตวัด แหมนิ้วก้อยตวัดเกี่ยว
ตวัดไหม เดี๋ยวเสียงหลง
เอ้ยไม่ play ไม่ play ไม่ play
ไปดู
หน้าเดียวกันเลย
พร้อมพร้อม
ไม่เหงาเลย นี่บรรยากาศสู้สปิริตทีมดีมากเลยอะแบบ
พี่
ระยองเนี่ย มันต้องคลายเนี่ย มันกล้ามเนื้ออะไรครับมันจะเป็นก้อนขึ้นมามันตึงเลย
มันก็จะบาดเจ็บง่ายใช้ง่าย
ใช่ ก็ดีผ่อนคลาย แล้วก็จะมีนวดคลายกับ
เลี้ยงเหลืองหลังตรงนี้พี่
ก่อนแข่งใช่ครับก่อนแข่งก็จะเป็น feel นวดกระตุ้นใช้ยา
เมื่อกี้ก็เป็นการซ้อมแท็กติกเขาเรียกว่าคุยวิเคราะห์
วิเคราะห์ของทีมตรงข้าม
เพียง
แมตช์หน้าเจอ
ของแมตช์หน้าว่าจะเจอใครและรูปแบบการเล่นเป็นอะไรยังไงมันก็มีรายละเอียดในทางแท็กติกที่แบบเราไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้และตอนนี้พอทุกคนเข้าใจเรื่องแท็กติก ที่จะต้องระมัดระวังในเกมหน้าหรือว่าสิ่งที่จะทำให้เราชนะได้ในเกมหน้ามีอะไรบ้าง ตอนนี้ก็เดี๋ยวเตรียมลงสู่สนามซ้อมกันละ พี่เป็ดครับพี่เป็ด ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ครับผมรีซอร์ไม่มารีซอร์
ไม่มาพี่น้อยมา
รีซอร์มาด้วย
พี่ตำนานทีมชาติไทยของเรา
ครับเลยครับ
เยอะโอ้ย อันไหนปล่อยให้พี่ได้ก็ปล่อยนะ ช่วยเรื่องอะไรครับ
วอร์มกล้ามเนื้อก่อนครับ
อ๋ออันนี้คือการวอร์มกล้ามเนื้อ
ใช่จะได้แบบพอไปเล่นแล้วจะได้ไม่เจ็บครับ
วิธีการคือไงบ้างครับ
ก็คือถ้าเราต้องการตรงไหนถ้าเกิดต้องการด้านหน้าเราก็เตะไปด้านหน้า ก็ได้ส่วนกล้ามเนื้อตรงนี้ทั้งหมดเลย ป้องกันอาการบาดเจ็บตอนซ้อมครับ
โอเคมีขายทั่วไปเนาะ
มีครับ
แต่ว่ามันมีหลายรุ่นหลายขนาดใช่ไหม
มีหลายราคามีหลายรุ่นหลาย
ก็ซื้อที่แบบมันได้มาตรฐานหน่อยจะได้ใช้นานๆทำไง
แย่งหัวอย่างเดียวพี่
หัว
ใช่ถ้ามาหัวต้องเล่น2ทีอย่างเดียวแต่ถ้ามาเท้าเล่นทีเดียวก็ได้2ทีก็ได้
อ๋อโอเคลองดู
หนึ่ง
อ่ะอย่างเงี้ย
ต้อง
นับด้วยนะพี่
สี่
อย่างนั้นแหละ
อัดได้โดนอัดได้
โดนเป็นต่อพี่
ถ้าโดนเป็นต่อ
ใช่ถ้าโดนก็เล่นต่อ
โอเค เท้า2ทีเท้าได้2ทีก็ได้
2ทีก็ได้ทีเดียวก็ได้แต่หัวบังคับ2
ต้องบังคับ2โอเค
แล้วลิงต้องแย่งหัวอย่างเดียว
อ๋อโอเค
ไม่เหมือนกันสักที่นะ
ลิงขั้นกว่า
ไม่เหมือนกันสักที่
2
3
4
5โอเค
โอเค
เปิดสองทีเปิดสองทีเดี๋ยวรู้เลย
วันนี้
เฮ้ย
เขี้ยวจัดกติกาเป็นกติกา
หัว
แย่งหัวเดียว
หนึ่งจบแค่ทีลิสเฮ้ยเกี่ยวอ่ะเฮ้ยถ้าสามจับเลย
ยังไม่ได้ว่าอะไร
เฮ้ยอยากได้
ห้า
เฮ้ยได้าก
อย
แล้ว7
8เข้าพี่แล้วเราเข้าไม่ได้
โอ้โหเข้าซ้ายด้วย
แล้วเตะบอลบ่อยไหมอะ
โอ้แค่ถ่ายคอนเทนต์อย่างเงี้ยแหละพี่
เหรอ
เมื่อก่อนนะจะบ่อยกว่านี้
เดี๋ยวนี้มีงานอย่างอื่นเยอะนะ
ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนอ่ะ ใช่ก็จะแบบถ่ายแบบเตะยิงบ้างอะไรบ้างแต่นี้แบบอย่างนั้นไม่ค่อย
ที่มานี่คืออยากยิง700ลูก ใช่ไหม
ต้องมาฝึก skill
เออ
ขอหน่อย
ผมจะครบแล้วผมตอนซ้อมนะตอนซ้อมตอนแข่งไม่ได้ลงนะ นับตอนซ้อมอย่างเดียวเราอย่าไปซีเรียสดินะ
ใกล้ครบแล้วนะอันนี้ทุกคน
ใช่ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เดี๋ยวเลิกซ้อมผมก็ไปยิงคนเดียวอีกเพิ่มอีก
เผื่อวันนี้เก็บอีกสัก550 ลูก
ใช่ใช่ครับ ยืดมาเดี๋ยว เฮ้ย อย่ามอง มองแต่สาววิ่งอย่างเดียวเลย
เขาเปิดให้คนอื่นเข้ามาได้ไง
เนี่ยผมชอบบรรยากาศอย่างเงี้ยดี มันมีแรงจูงใจดิ เนี่ยมาแล้วสองคนนะเห็นไหม
จริง จริง
เดี๋ยวนี้มันซ้อมไม่ค่อยหนักนะพรุ่งนี้มัน
พรุ่งนี้แข่งนะ โอ้ยพี่ได้สะสมประตูอีกพรุ่งนี้
เอาลงก่อน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอเวลหายแล้ว
ที่ผมอยู่ท้ายแถวเลย
ผมก็ดูตัดฟรีสวัสดีครับสบายดีไหม
สวัสดีครับ
สุดยอด bro สุดยอดดีมาก
ไทเก้ ทำ to support ball pass ผมให้ win pass คอ pass back ให้น้องปึ๊บ pass เนี่ย โอเคให้น้อง pass ออก ไทเก้ครับข้างบน ค่อยๆลองดู
ฟุตบอลอะ จากที่แบบประสบการณ์ผมนะ ความสามารถก็ส่วนหนึ่งเว้ย แล้วเป็นส่วนสำคัญก็จริง แต่ พวก IQ พวกอะไรต่างๆแม่งสำคัญด้วย การรู้การเคลื่อนที่ แบบ สังเกตนักบอลที่เก่งๆอ่ะแค่แบบเห็นอันเนี้ยนิดเดียวอ่ะเขารู้เลยว่ามันต้องเคลื่อนที่ยังไง
เออ
แต่ผมแม่งนี่ยอมเลยว่ามันใช้ระยะเวลาประมาณนึง
ต้องค่อยๆจับ
ว่าจาก1วิ่งไป2 2วิ่งไป3 3วิ่งไป4อะไรยังไงอะไรเงี้ย
ด้านซ้าย ผมให้ไทเก้ underlap ตรงนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิม เกมบอลต่อไปก็ออกฝั่งนี้ โอ้ ครับผมครับผมเลย ครับ ครับผมครับผมมา
โอเค striker group ไทเก้ marker yellow โอเคกรุ๊ปเก๋า marker blue โอเค XO
วางแล้วค่อยออกวางแล้วค่อยออก
เอ้ marker เดียว marker เดียวคิดไปด้วยคิดไปด้วย
เออ
No, don't call this. Don't call this one.
Next, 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 next.
No, don't call this one.
โห
นะขึ้นด้วยนะเคลียร์พี่เดียวพี่เดียวเคลียร์เดินเดินเดินตามมา เร็วมามา เร็วเร็วมาก่อนมาก่อน Keep possession.
อีโดอีโดเฮ้บมาเฮ้บยิง
Good good มันตำแหน่ง
อีโดเฮ้บมาขวาไปขวาเฮ้บ
ไม่จบด้วย
ปัง
เลย
Yes, yes.
เก๋าไปเลยเก๋า อีโดเฮ้บขวาเลย
อุ้ย
เอาเสาแรก
ไปเดี๋ยว
คิดมันต้องคิดไว้ล่วงหน้าหลายช็อตมากเลย
ไม่เหมือน
สิ่งที่มันต้องคิดเลยนะเว้ยที่พี่สัมผัสอะ เราไม่มีบอล
เออ
เราต้องคิดอะว่า choice ไหนอะดีที่สุดเพื่อนเราแม่งจะวิ่งไปตรงไหนเว้ย
เออ
บางทีแบบเราเห็นอยู่อย่างเงี้ยในเสี้ยววินาทีอะคือถ้าแบบมันไม่ได้ซ้อมกันอะ
อืม
คือเราก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนหรือว่าเพื่อนมันจะไปทาง
ใช่
shape ไหนอะไรเงี้ยแม่งเลยสำคัญมากไอ้วิ่งซ้อมวิ่งวิ่ง marker ที่เรางงๆตอนแรกสำคัญมากเลย
ใช่
ผมแม่งสนุกว่ะ
มันเป็นเหมือน pattern ในหัวให้
โอ้เราจะไม่ด่านักบอลเลย
เออ
รายละเอียดเล็กๆน้อยๆอ่ะคือในเกมมันแบบมีหมด
เออ
มีหมดที่แบบเราดูบอลมานานนะ ดูบอลมาก็แบบโอ้ตั้งแต่เด็กแต่พออยู่ในสนามจริงในระดับแบบระดับเนี้ย ทุกเม็ดอะ ยืนแค่ก้าวเดียวหรือว่าอะไรต่างๆมีผลหมดเลยเว้ย Love you play มากเลย
เออ
Like a wall wonder wall.
Opa.
Headshot.
ครับก็ขอบคุณมากนะครับที่จีโน่มาร่วมซ้อมสร้างความสุขสนาน
1 2 3
Power power
1 2 3
วันหลังอย่ามาอีกนะเหนื่อยที่หายวันนี้จริงๆซ้อมแป๊บเดียวพอมาเนี่ยซ้อมนานเลย ผมต้องกลับไปนอนแล้ว ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณมากมากโอ้โหก็ไม่เคยเห็นพี่แคมป์ซ้อมเยอะอย่างนี้เหมือนกัน
ขอบคุณมากครับไว้มาเชียร์นะ
มาเชียร์กันเยอะๆนะมาเชียร์ที่หลังมาเยอะๆ
อย่าครับ700 ลูก
700 ลูก
พรุ่งนี้จะได้ลงแล้ว
เมื่อกี้ยิงเพิ่มอีก100 ลูกแล้วเห็นตอนซ้อม
เห็นไหมเห็นไหมนั่นแหละผมนับรวมหมดเลย
จริงหายห่วงสถิติถึงแน่นอน
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปดูพี่แคมป์อาบน้ำกันต่อ
โอ๊ยตายแล้ว
เป็นช่วงเวลาที่ ทุกพี่ๆเขาจะได้นั่งเล่นโทรศัพท์กันก็เวลานี้ประมาณกี่โมงฮะตอนเนี้ยประมาณทุ่มครึ่ง ทุ่ม 40แฟนคลับคนไหนอยากแบบทักมาให้พี่ๆเขาเห็นน่ะ
ตอนนี้
<laughs>
Take care, bro. Take care.
All the best, my friend. All the best, bro.
Thank you, thank you. Nice to meet you.
You come back tomorrow. Yeah, tomorrow you play games. Yeah, I think you play games to play. Yes.
Okay. See you guys. Take care.
I feel if I am player in the club, I feel safe because I have you. Yeah, because oh, I'm chill because you are like a wall on the wall.
Nice to meet you. See you. Take care.
Bye. Good luck for tomorrow.
See you.
บายครับสวัสดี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 ครับโชคดีนะครับพรุ่งนี้สู้ๆครับเต็มที่หายห่วงอยู่แล้วพรุ่งนี้ฮะเจอกันเจอกันเจอกัน
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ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 
เป็น บรรยากาศ อีกหนึ่งทีมที่ผมรู้สึกว่ามันเป็น family จริงๆ เป็นครอบครัวแต่เวลาซ้อมเขาจริงจังนะ
จริงจัง
เพราะว่าด้วยความที่นี่เป็นลีกอันดับหนึ่งของประเทศอ่ะมันจะไปซ้อมเหยาะแหย่หรือว่าอะไรก็ไม่ได้ ทุกอย่างมันมีความจริงจังทุกอย่างมีความเป็นมืออาชีพและที่สำคัญเราได้เห็นการเก็บรายละเอียดแบบโอ้โหเล็กๆน้อยๆจริงๆแล้วถ้าไม่ทำแบบนี้มันก็ไม่ได้ในฟุตบอลยุคนี้
มันไม่ทันกัน
ในเกมพี่ยังคุยกับพี่แคมป์เลยว่าเฮ้ยเนี่ยพี่ อันนี้แม่งต้องยังไงวะเนี่ย
เออ
อันนี้แบบผมต้องยืนยังไงผมต้องโอ้โห มันจะสอนมันก็ต้องสอนแบบจากประสบการณ์จากสิ่งที่เจอจริงๆอ่ะถ้าผมไม่ได้มาซ้อมแบบนี้ผมก็ไม่รู้ เราก็จะเป็นอยู่ในมุมของคนดูที่ดูว่าโอ้โหไอ้นี่ทำไมเล่นไม่ดีวะ
เออ ผู้จ่ายแค่นี้เองเออ
มันจ่ายแค่นี้เองมันจ่ายแค่นู้นนี่นั่นเองอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้โห
มันเป็นได้ง่ายขนาดนั้น
พูดโอ้โหกี่รอบแล้วมันโอ้โหจริงๆอ่ะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกกันแชร์ออกไปด้วยและต้องขอบคุณสโมสรอยุธยายูไนเต็ดนะครับผมที่ให้เราได้มามีประสบการณ์แบบนี้แล้วก็ให้กับทุกคนได้เห็นอีกหนึ่งมิติของฟุตบอลไทยของเราข้างหน้าจะเป็นสโมสรอะไรอีกคอมเมนต์บอกหรือผมขออนุญาตไปซ้อมด้วยนะครับ
เออ
สโมสรไหนก็ได้ครับพาไปหน่อยครับ <laughs> และรอผู้ใหญ่ใจดีอยู่นะครับถ้าใครอยากสนับสนุนในการให้ไปซ้อมแบบนี้มาสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์รายการนี้ได้นะแล้วคนดูก็จะรู้สึกเฮ้ยอันนี้ดีจังเลยที่สนับสนุนคอนเทนต์ดีๆแบบนี้แบรนด์นี้ดีจังเลยที่สนับสนุนคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ฉันสนับสนุนแบรนด์ดีกว่านี่
อย่าไปทำมันเลย
กำลังปูดีๆหมามาเห่า See you bro.
ไอโย
<laughs>
โอเคบาย ไว้พับกันหมด
พบกันใหม่ พับกันหมดอะไร